เป็น อะไหล่นะครับที่ เราจะต้อง เตรียมเอาไว้นะครับ ตอนที่เรา เอารถไปทำสีนะครับ เห็นไหมครับว่าเกือบจะได้รถคันใหม่แล้ว <coughs> อันนี้เราจะไล่จากข้างหน้าก่อนนะครับ ก็จะมีจริงๆยังมีตาไฟนะครับสองกันโคมไฟหน้า โคมไฟหน้านี่คือว่าใช้ของMighty X แล้วก็ Isuzu มังกรทองได้ครับ อันนี้เรามีเตรียม สั่งไปแล้วครับแต่ยังไม่มา <coughs> เปลี่ยนหมดนะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ยางขอบกระจกหน้าประตู ซ้ายขวานะครับ แล้วก็พวก ร่องยางสักหลาดต่างๆ ต้องเปลี่ยนหมดมือจับ เปลี่ยนหมด แล้วก็ มีชุด ท้ายนะครับ แตกไปนะครับ แล้วก็เราสั่ง ทับทิมท้ายนะครับ ของตัวมาเล ตัว 4 wheel ของมาเลมาด้วยนะครับ แล้วก็กระจกมองท้ายนะครับ อันนี้ใช้ของ L300 ก็เยอะอยู่ครับ แล้วก็ยังไม่ครบด้วย ยังไม่ครบก็จะมีตัวไฟท้ายนะครับที่ มีการแตกอยู่นะครับ แต่ว่าพวกนั้นมัน เปลี่ยนไม่ยาก ก็จะมีพวกอะไหล่ที่ เราจะเสริมไปพิเศษนะครับ แถวๆนั้น พวกช่องลมอะไรชุดแต่งของเราเองครับ ก็จะประมาณนี้ พวกนี้ก็กว่าจะหาได้นะครับ เกือบแย่เหมือนกัน มันก็มีตาลายเอนะครับ มาเปลี่ยนแทนตัวโลโก้ โตโยต้านะครับ เดิมเขา ให้มามัน เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์เต็มไปหมดเลยครับ ก็เลยเลาะทิ้ง เจ้าของเก่าก็ มีตาโตโยต้าด้วย แต่มันของใหม่มันไม่ใช่ครับ ก็หน้ากากแอร์นะครับ แล้วก็ไอตัว return แล้วก็ เปลี่ยนใหม่ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ก็จะเห็นนะครับว่า เอาเรื่องอยู่นะครับ คือเต็มห้องเลยครับ หวังว่าจะ <laughs> เห็นกล่อง คาร์ซีทลูกชาย หวังว่าจะ ออกมาดีนะครับ หวังว่าอย่างนั้น เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ส่งรถไปทำสีแล้วนะ เพิ่งจะ ได้ประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ก็น่าจะหยุดทำการลอกสีอยู่เพราะว่าสีเก่านี่คือแบบ หนามาก หนาแบบโคตรหนา หนาแบบหนาเกินนิ้วอ่ะ แบบเหมือนกับชามเซรามิกอ่ะ ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่า อย่าให้ช่าง โกงเรานะครับ ก็ได้ช่างที่ดี เพราะว่านี่ก็เดาเหมือนกัน เดาสุ่มเหมือนกัน เห็นว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเค ฝาท้ายนะครับที่ได้มานะครับ อันนี้ก็พี่เขาก็เตรียม เหล็กเอาไว้สำหรับตี ในตรงที่มัน ต้อง ตีขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับผมก็เอามาเทียบนะฮะ
มันมีหลายแบบ
ดูนะครับการคืบหน้าของการทำสีนะครับผมตอนนี้เขาก็ลอกสีไปก็ประมาณ 70% แล้วนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงด้านหน้านะครับที่ยังไปไม่ถึงครับ ก็จะเห็นผิวจริงของรถนะฮะว่า ยับเยิน อันนี้ก็เป็น ส่วนที่มันเคยเป็นแบบ เป็นเหมือนกระเป๋าว่าเก็บน้ำเอาไว้ ก็เป็นสนิมนะครับ แต่เขาก็จะต้องแต่ง สีหนามากตอนแรก เขาทำการเนี่ยถ้าเกิดตรงส่วนที่มันไม่ได้เป็นอะไรมากมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย แต่รถมันก็บุบๆบี้ๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มีการชนมาผมคิดว่านะ เขาก็ปาดสีเข้าไป น้ำตรงนี้เหมือนจะผุ นี่คือรอยบุ๋มนะฮะคราวที่แล้วที่ โป๊ไว้แบบอย่างหนา นี่ช่างเขาก็ลอก ออกมาหมดแล้วนะก็จะเห็นความรีบ น่าจะมีการโดนชนมานะ